เต้งขาเขาอยากหมุนรอบแบบว่าแบบเนี้ยค่ะ แบบว่า
ไปไม่เป็นตั้งลำกลับ อ่าตั้งลำกลับก่อน สวัสดีครับโตโน่เจอร์นี่ครับผม
สวัสดีค่ะ พิกแพทพาไปกิน
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
กำลังจะเดินทางไปที่
สุราษฎร์ธานี
ยินดีต้อนรับสู่สุราษฎร์ธานีครับผม
ครับผม นี้เรากำลังไปกินอาหารเช้าครับที่ร้านไหนครับ
ร้านข้าวแกงนกขุนทองค่ะ
ที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในสุราษฎร์ธานี
เป็น signature ของสุราษฎร์นะคะ
ข้าวแกงที่อร่อยที่สุด
<laughs> ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านแบบรสชาติอาหารใต้แท้ๆแบบคนถิ่นเขากินกันนะครับคนภาคใต้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ อันแรกครับแกงเนื้อครับ ลุยครับ รสชาติจะจัดจ้านมากครับเครื่องเทศแบบถึงพริกถึงขิงเลย ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะแบบแรงเกินไปแต่ผมกินได้ฮะอันที่สองครับ ผัดพริกแกงใต้ลุยครับ
อืม อร่อย
รสชาติมันค่อนข้างคล้ายกันนะผมไม่รู้จะอธิบายไงแต่ถือว่าจัดจ้าน ใต้ๆไม่เหมือนพริกแกงภาคกลาง ต่อไปครับปลาทอดขมิ้นครับเขาบอกทีเด็ด ลุยครับ
คืออะไรนะ
อันนี้อันนี้โคตรอร่อยเลยรสชาติ กรอบหวานปลา แล้วก็ได้กลิ่นขมิ้นหอมมาก โคตรเด็ดครับอันนี้แนะนำเลย ต่อไปครับไข่ดาว ไข่เค็มครับ นี่ทีเด็ดเหมือนกัน ลองดูครับลุยครับ เนี่ยโคตรอร่อยอะครับเด็ดจริงอันเนี้ย มีสองอย่างนะที่แนะนำ ปลาทอดขมิ้นกับ ไข่ดาว ไข่เค็ม เด็ด ตอนนี้เรา กินข้าวเสร็จแล้วครับ กำลังจะนอน อ๋อไม่ใช่ กำลังเดินทางไปที่เขื่อนเชี่ยวหลานครับระยะทางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลครับ ที่อำเภออะไรแพท
บ้าน
บ้านลุงขุน
บ้านตาขุนอ๋อไม่ตอนตอนแรกมันเป็นตาขุนนั่นแหละแต่ว่าตอนแรกมันเป็นลุงขุนนั่นแหละเพราะว่าพอแก่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นตาขุน
เอ อ อ่าใช่เห็นปะ
นานหน่อยอ่ะ
ไม่ผิดนะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่เขื่อนเชี่ยวหลานครับผม
ประมาทแล้วก็เห็นว่าจะมืดฝนเลยแล้วก็ยังเข้าไปแล้วพอ
ไม่เห็น
อะไรครับ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
เชี่ยวหลานเหรอ
เชี่ยวหลาน แต่ว่ายังไม่ถึงเขื่อนนะ พามาดูสะพานที่มีรูปหัวใจภูเขารูปหัวใจอยู่ข้างหลังค่ะอันนี้คือ้
โอ
สะพานแขวนภูเขารูปหัวใจนะคะ ดูเลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always
ใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องซึมซับภูเขารูปหัวใจก่อน
เราต้องไปอยู่ฝั่งโน้นให้ให้เลยยอดสตอนั้นไปอ่ะยอดไอ้นั้น
นี่แต่ละคนก็กำลังถ่ายรูปนะครับ เฮ้ยแต่ผมไม่ถ่ายนะ ไม่ชอบ <laughs>
ทำไมถึงจะไม่ถ่าย นานๆทีจะมาเที่ยวกัน มันก็ต้องถ่ายปะ
อ๋อ มันต้องอะไรนะ
มันต้องถ่ายรูปด้วยกันไหม
อ๋อ ถ้าไม่ถ่ายอะ
ไม่ได้ อ้าวให้ฉันถ่ายเหรอ
ถ่ายสิถ่ายถ่ายให้หน่อย
ไม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนะถอยหลังก่อนจะได้เห็นรูปหัวใจ น็อตเอียงทางนี้
โอ้สวยไหม
สวยก็ได้ค่ะ
ตอแหลชิบ
Spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
สอง
Can we take our time?
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เขื่อนเชี่ยวหลานแล้ว
เย้เต้งขาเขาอยากหมุนรอบแบบว่าแบบเนี้ยค่ะ แบบว่า
Mind of you and I getting together. I gotta tell ya.
นะคะภูเขารูปหัวใจนะคะ โอเคค่ะ bye bye
บายบายไปไหน
bye bye ไปเขื่อนเชี่ยวหลานเดี๋ยวไปลงเรือกันค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วครับ แพทที่ไหนอะ
เขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ
เออ ใครๆก็รู้ครับ ตอนนี้รอเรือครับ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบสี่นาทีครับ อีกประมาณ สามสิบ นาทีครับผม
ไม่มีนัดหมายในเมื่อเช้านี้
อ้าวซิริ ท้องฟ้าสวยมากครับวันนี้
ได้เลยถ้าคุณต้องการที่จะสร้างกิจกรรม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆของเขื่อนรัชประภานะครับ ย่าอย่างสวยอ่ะ ทริปนี้แม่งโคตรดีอะครับ มีตากล้อง ผมไม่ต้องทำหน้าที่อะไร โอ้ perfect ครับ
เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ตอนนี้เลย
อย่าเลย อย่าเลย อะไรครับ มีอะไรครับ
ตั้งแต่สนามบินเธอมองแอร์ไม่ไม่เว้นคนเลย นี่เธอเธอเห็นคนสวยเปล่า
แล้วยังไง
เห็นเปล่า
ไม่
เนี่ยค่ะ คนสวย เห็นไหมคะ
ตอนนี้มารอเรือที่ท่าเรือแล้วนะครับ
ดูหน้าเพื่อนด้วย
ร้อนมาก
ดูหน้าเพื่อนด้วย
<laughs>
ท่าเรืออะไรนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ท่าเรือที่จะไปเชี่ยวหลาน
ใช่ครับ
ที่เขานำไปแล้วเอาไปเลยค่ะ
มีที่เดียวแหละโอเค ตามพี่เขาไปครับ เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
กลัวกล้องเนี่ย เนี่ยบอกให้ซื้อเบียร์มาซื้อเบียร์มาก็ไม่ซื้อมา
ผมไม่กินครับเบียร์
อย่าอย่าน้ำหน้าอย่างนี้ทำไมจะไม่กินเนี่ย
ผมไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์
เราก็ไม่ซื้อเบียร์มา ซื้อแต่อะไรมารู้ปะเลอะไรก็ไม่รู้หมดไปสี่ห้าร้อยได้แต่ขนมอันสำคัญไม่ยอมซื้อมา
บ่นจังว่า
ไม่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 เห็นเขาถือเบียร์ไปไง
แล้วแพทกิน
ไม่กิน
เออ เรือเรานะครับ ไปแล้วคนแรก คนสอง
น้องบ๊ายบาย
bye bye แล้วเหรอ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะครับ กำลังจะออกเดินทางไปที่เชี่ยวหลาน เชี่ยวหลานลากูน่านะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าชั่วโมง
เกินไปแล้วเกินไป แต่พี่เขาบอกว่าเขาจะพาไปแลนด์มาร์คของเขื่อนเชี่ยวหลานก่อนที่นั่นก็คือเขาสามเกลอค่ะ หรือเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะคะ
อ่า ทุกคนพร้อมไหม ไม่มีใครคุย พร้อมครับ let's go เจอกัน ลมเย็นมากแพตตี้ ดูดิ โคตรดีนะ
หาย
ฮัลโหล
อุ้ยไปเอาแว่นก่อน
อ้าวเขาต้องอยู่คนเดียว หัวไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ถึงจุด ที่เขาแวะให้ถ่ายรูปนะครับ โอเค สวยมากครับ ตาจริงสวยกว่าในวิดีโอเยอะเลยนะครับ
อ่ะเขามาแล้วถ่ายรูปก่อน
<laughs> ดูหัวดิแคลตี้
นั่งนั่งนั่ง
เอาเหรอ สวยมากครับ
ขออีกรูปนะคะไม่รู้ว่าถ่ายสวยไหมนะคะ
ถึงแล้วครับเชี่ยวหลานลากูน่าครับผม ถึงที่พักแล้วนะ แต่เข้าไปเช็คอินกันครับ
อยู่โซนสิบเจ็ดสิบแปดโซนด้านนี้นะคะเราเดินตามไปตรงสะพานนี้จะมีหมายเลขอยู่หน้าห้องข้างห้องนะคะ ตรงนี้นะคะคือสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็ทางรีสอร์ทเราขอเงินมัดจำกุญแจห้องละหนึ่งร้อยบาท แล้ววันที่เช็คเอาท์นำซองนี้ก็คือจะมีกุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจห้อง มาคืนที่หน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์จะคืนเงินหนึ่งร้อยบาทให้นะคะ เพียงแค่มัดจำไว้เฉยๆหรือว่าลูกค้าสะดวกเป็นมัดจำบัตรประชาชนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะ
นี่ welcome drink นะครับผม
แต่ว่าในห้องน้ำอะไรก็คือใช้คือแบบใช้ไวไฟของรีสอร์ทก็คือเล่นได้เฉพาะโซนอาหารโซนนี้นะคะ
ยกก่อนเลย ลุยครับ อืม fresh เลยครับผม
อยากเล่นน้ำคือ
อ่ะอ่ะชวนกันสองคนก็ได้
รสชาติเป็นไง
หวานมันจะใกล้เกินไป
<laughs> ใกล้ๆหวานอย่างเดียวเหรอ <laughs> โอเค ไปที่พักกันครับ ถึงห้องแล้วครับ ห้องสิบหกโอเค
หนึ่งหกนะคะวันนี้เงินหนึ่งหก
let's go <laughs>
อ่ะไปก่อนเลยค่ะยูทูบเบอร์ค่ะไปกันแล้วค่ะ
ทำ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  โหเข้ามาครับ
อ้าวมาเลย ไหนแอร์อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ โอเค
อ้าวทำไมมันเป็นเตียงแยกอ่ะ
นี่ก็เป็นเตียงอ๋อ
โหนอนได้สามคนเตียงขาวไหนเขาดูซิเปิดแอร์ยังไงวะ
อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ มีห้องมีห้องแอร์ครับ มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะ นี่ โอเค เปิดมาชมวิว ได้เลยนะครับ
มีตู้เย็นให้ไหม
อันนี้เป็นวิวหลังที่พักนะครับ ก็ เป็นภูเขาหินปูนล้อมรอบนะครับ ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ไม่มีคำบรรยายได้นอกจากจะมาสัมผัสเอง แต่เราจะลงเล่นน้ำแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวจะมีการแข่งขันเรือพาย
อะไรคือการพายถอยหลังอะคืออะไรหรอ
เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แพตตี้พาย โอเคไหม
ให้เขาลงเรือให้ได้ก่อนค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปท้าเพื่อนแข่งเรือกันนะคะเพื่อนรัก
ไหนลองท้าดิท้าดิ
น้องแข่งเรือกันไหม
ชนเดี๋ยวชนพายไม่เป็น ระวังระวังระวังน็อตระวัง
ชนชนชนจริงๆนะ เอาถึงไหนเอา
ไปถึงไหน
เอาถึงไหน
เอาเดี๋ยวตั้งลำกลับครับ ตั้งลำกลับถึงที่พัก
อ่า
อ่าตั้งลำกลับก่อน
ถึงนู่นก่อนไปถึงนู่น
ไปถึงนู่นก่อนแล้วค่อยตั้งลำนะคะ
เรา เราเราเราจะ กลับไป ได้ใช่ไหมแพท
ไม่รู้
เออ แล้วทำยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
อ่าอ่าอ่าตั้งลำรอเพื่อน
ตั้งลำครับ ตั้งลำ
เธอก็พายคนเดียวนะ
ไปถึงที่พักที่พักเราอันไหน
นู่น
สีเขียวปะ
อันนู้น สีเขียวค่ะ
ไม่ใช่วะ
หน้าไงที่ก่อนเรือเขียวอ่ะ เธอทำไม
เสียเปรียบหรอกเพราะน้อยก็ไม่เป็น
อ่าครับ
ไปค่ะ
แพทถ่ายเพื่อนด้วยนะให้เห็นเพื่อนด้วยนะ
ก็นี่ไงถ่ายอยู่
หนึ่งสองไปครับ
นั่งเฉยๆนะคะให้คนพาย
โอ้โหเขาเร็วจัง ไปครับ
เพื่อนรักเพื่อนรักไปใกล้ๆเขาสิเธอ
ไปแล้ว
เพื่อนนำแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วขาดครับ ไม่ไปเลยครับ
เพื่อนนำแล้วค่ะ เอา ไอ้ฉันปิดก่อนมันฉันช่วย
ทำไมเขาไหลจังวะแพท
ก็เธอพายคนเดียวฉันไม่ได้พายด้วยเพื่อนนำไปแล้ว เขาสามัคคีกันดีเนาะ
โอ้เรียบร้อยเลยครับขาดครับ
เพื่อนไปแล้ว
โอ้ เหนื่อยมากครับเหนื่อยก็ว่ายน้ำอีก
ว้าวนั่งสบายจังเป็นคุณนายนั่งเฉยๆมีคนพายเรือให้ด้วย น่ารักจัง มีคนพามาชมวิวทิวทัศน์ตากแดดดูภูเขาและสายน้ำ ถึงแดดจะไม่ร้อนแต่ว่ามันร้อนมากเลย ค่ะ เธออินกับเราหน่อยได้ไหมข้างรักหน่อยได้หรือเปล่าโอ้โห โอ้ มันนั่งผิดท่านี่เองอ่ะแล้วแล้วทำไมมันถึงไม่ปิดให้
หาน็อต
ไม่เห็นน็อตเลย
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กลางมหาสมุทรครับอันไกลโพ้น ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่พักครับโดยที่ผมเนี่ยจะไม่พายให้แพทพายคนเดียว พายคนเดียวได้ไหม ว่าเราจะถึงที่พักกันหรือเปล่านี่เป็น challenge ใหม่ให้แพทนะครับ สุดๆไปเลยผู้หญิงคนนี้ นอกจากบนเก่งด่าเก่ง เรายังพายเรือเป็นอีก <laughs> ไงบ้าง สนุกไหม สนุกเปล่า
สนุกค่ะ
ยังไง
ปลาหนีหมดเลย
อันนี้หมดเลยอ่ะ
สวัสดีแฮร์รี่แฮร์รี่นี่รอนเอง ปลาเข้าไปหมดเลยเดี๋ยวเขาจะเรียกเฮอร์ไมโอนี่มาให้ดูนะ เฮอร์ไมโอนี่มานี่แล้ว
เอาดิปล่อยดิ
รอนอยู่นี่นะเฮอร์ไมโอนี่นี่ไง
โคตรเร็วอ่ะ
เดเสกกับพี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูนะ
อะไร โอ้ ไม่ตกใจอ่ะ
ตกใจเขาไง
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำยาวๆแล้วนะครับ อู้โคตรดีบรรยากาศชิลจัดหนึ่งสองสาม สอง
มันลงได้หรือเปล่า
เริ่มฮึบ
มันลอย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะผ่านเข้าไปในช่องเขาสามเกลอครับผม บรรยากาศแบบตื่นเต้นมากเลย